โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากยุง เป็นพาหะของโรค นอกจากเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทย ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในเขตร้อนชื้น และก่อให้เกิดความกังวลต่อประชาชน ซึ่งทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการลงพื้นที่ติดตาม และแก้ไขปัญหามาโดยตลอด และคาดการไว้ว่าจะทำให้จำนวนผู้ป่วยลดลงในแต่ละปี
ไข้เลือดออกเนี่ยเป็นติดเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็มียุงลาย ซึ่งอาศัยหากินอยู่ในบ้านเรือนปกติเนี่ยนะกัดแล้วทำให้เด็กเนี่ยป่วย นะครับ ก็เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กประถมเด็กมัธยมนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง 40-50% นะครับหลังจากที่โดนยุงกัดไปเนี่ยประมาณสัก5 ถึง 8 วัน ไข้ขึ้นสูงเลย เด็กก็ไข้ขึ้นสูงเลยปกติเอ๊ะเมื่อวานยังวิ่งเล่นดีอยู่เลยปวดศีรษะ ตัวแดงตาแดงๆเนาะคลื่นไส้อาเจียน เด็กจะรับประทานอะไรไม่ค่อยได้อาจจะมีปวดท้องเพราะว่าตับโต นะครับเสร็จแล้วก็พอสักวันสองวันอาจจะมีผื่นแดงๆขึ้นตามตัวนะครับหรือถ้ารัดข้อมืออะไรเงี้ยก็อาจจะผื่นแดงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงเข้าระยะช็อก นะครับบางทีไข้สูงอยู่ประมาณสัก3 วัน นะครับอยู่ดีก็เด็กมือเท้าเย็น ช็อก นะครับเริ่มเบลอๆไม่ค่อยรู้ตัวอันนี้อันตรายมากๆเลยถ้าไข้ลงเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเข้าสู่ระยะช็อกเนี่ยนะครับอันตรายรีบไปพบคุณหมอถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นภายใน 2-3 วันนะครับ ถ้าไปถึงโรงพยาบาลช้าเกินไปเนี่ยอาจทำให้ตายได้เสียชีวิตได้
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยในช่วงที่โรงเรียนใกล้เปิดเทอมจึงประชาสัมพันธ์ให้สถานศึกษาเตรียมความพร้อมของโรงเรียนเพื่อรองรับปีการศึกษาใหม่ โดยในช่วงนี้ที่เป็นช่วงโรงเรียนปิดจึงอยากให้สถานศึกษาได้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้เรียบร้อยก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน
อยากให้ทุกบ้านนะฮะเร่งรัดกำจัดอย่าให้มีลูกน้ำแล้วก็ฆ่ายุงตัวแก่นะครับ โรงเรียนจะเปิดเทอมเนี่ย นะครับอยากให้ที่โรงเรียนพฤษภาคมกลางพฤษภาคมเนี่ยนะครับก่อนเปิดเทอมเนี่ยทำความสะอาด5 สอซะนะครับทำความสะอาดเรื่องโอ่งเรื่องห้องน้ำซะนะครับทำความสะอาดปรับอย่าให้มีห้องสกปรกมีอะไรรกดำๆเนี่ยยุงมันชอบไปอาศัยตามนั้นไปจนถึงถ้ายุงเยอะเนี่ยนะครับฉีดฆ่ายุงมันซะนะครับหรือจะขอความร่วมมือจากทางอบต.จากทางสาธารณสุขให้ไปช่วยฆ่านะครับเพื่อต้อนรับเด็กเปิดเทอมก็ได้